คุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับแม้ว่าตอนนี้บริเวณตอนบนของประเทศไทยก็จะยังคงไม่มีปัญหาเรื่องของหมอกควันและก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยยังมีกำลังแรงพอที่จะพัดพาเอาฝุ่นออกไปได้แต่ว่าการสร้างความตระหนักและก็รณรงค์ให้ทุกคนในสังคมมีส่วนร่วมในการช่วยลดฝุ่นก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะครับมีการปั่นจักรยานไปตามชุมชนต่างๆในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนเพื่อประชาสัมพันธ์และรณรงค์ในการลดใช้ยานพาหนะลดมลพิษในอากาศและแก้ปัญหาฝุ่นควันในพื้นที่ชุมชนเมืองเพราะมลพิษจากยานพาหนะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่นนั่นเองครับคุณอัครณีวิลาสศักดานนท์หนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนก็บอกนะครับว่าการใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนอกจากจะทำให้สุขภาพนั้นแข็งแรงแล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการลดมลพิษได้อีกด้วยครับหากผู้คนในชุมชนเมืองเนี่ยปรับเปลี่ยนมาใช้จักรยานกันมากขึ้นก็เชื่อว่าจะสามารถลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลงได้นะครับทีนี้ครับทางด้านคุณชัชวาลทองดีเลิศตัวแทนจากสภาลมหายใจก็บอกว่าปัญหาฝุ่นควันถือเป็นปัญหาที่เกิดซ้ำซากในพื้นที่ภาคเหนือครับทั้งปัญหาไฟป่าการเผาพื้นที่เกษตรและปัญหามลพิษในชุมชนเมืองซึ่งปัญหาเหล่านี้ต้องใช้มาตรการเชิงรุกทางสภาลมหายใจก็เลยเริ่มโครงการปั่นเพื่อเปลี่ยนโดยการปั่นจักรยานรณรงค์ในพื้นที่ชุมชนเมืองเพื่อหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากพื้นที่เล็กๆก่อนขยายไปยังชุมชนรอบๆนะครับสำหรับกิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนจัดขึ้นโดยสภาลมหายใจซึ่งจะมีกิจกรรมทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงเช้าที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์อำเภอเมืองเชียงใหม่ก่อนจะปั่นไปรณรงค์การใช้จักรยานตามสถานที่ต่างๆในชุมชนเมืองซึ่งคาดว่ากิจกรรมปั่นเพื่อเปลี่ยนจะเป็นกลไกในการสร้างกระแสการเดินทางคาร์บอนต่ำของจังหวัดเชียงใหม่โดยกิจกรรมได้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้ารวมทั้งสิ้น สิบสาม สัปดาห์ด้วยกันนะครับ